เป็นมือเปิดประตูของ toyota altis กันนะครับ มือเปิดประตูเขาก็จะ เป็นอย่างนี้นะ เปิดยากนะ เดี๋ยวเราจะมาทำการถอดกันเลยครับ ออกแล้ว นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงออก กุญแจนี่ออกก่อน เอาตัวนี้ออกก่อนนะ นี่ครับ ปกติเขาจะมีแผ่นสเตนเลส แผ่นเหล็กครอบอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ก็ถอยดึงถอยเลยนะ ดึงถอยเลย ซึ่งขาล็อกเขาเสีย ไอ้มือเปิดประตูตัวใหม่นะครับ ตัวเก่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำการประกอบกันต่อเลยนะครับ ประกอบไม่ยากนะ ตัวนี้ก็ เสียบเข้าไปเลยนะ ประมาณนี้นะ ตัวนี้เข้ามาอย่างนี้นะ ล็อกหลัง ล็อกข้างหลังก่อน แล้วก็กดลงไป ค่อยๆเข้าล็อก นี่นะครับ เข้าล็อกแล้วนะ ใส่ต่อเลย
จักกระแบง